สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับกายบริหาร วันนี้คุณครูก็ยังคงมีกิจกรรมดีๆมาให้นักเรียนได้ทำเช่นเดิม แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนั้น เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของการมีสมรรถภาพทางกายที่ดีกันก่อนค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ หนึ่ง กล้ามเนื้อมีความแข็งแรง กล้ามเนื้อที่มีความแข็งแรงเนี่ยจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญ ช่วยควบคุมน้ำหนัก ทำให้กระดูกของเราแข็งแรง สอง กล้ามเนื้อมีความทนทานนะคะ หมายถึงความสามารถของกล้ามเนื้อที่จะทำงานได้อย่างต่อเนื่องในระยะหนึ่ง อย่างเช่นการยกน้ำหนัก สาม อัตราการเต้นของหัวใจมีจำนวนครั้งน้อยลง แต่การสูบฉีดของหัวใจมีประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้น สี่ การควบคุมอุณหภูมิในร่างกายดีขึ้น ห้า ความอ่อนตัวดีขึ้น หมายถึงความสามารถของการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อในข้อต่อต่างๆภายในร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยืด การเหยียด การงอ นะคะ สามารถทำได้อย่างอิสระค่ะ หก ลดอาการฉีกขาดของกล้ามเนื้อได้ง่ายนะคะ ซึ่งมีวิธีการดังนี้ค่ะ หนึ่งเลยคือการอบอุ่นร่างกายนะคะ สอง การสร้างเสริมกล้ามเนื้อของเราให้แข็งแรง และ สาม การรู้จักขีดจำกัดของตนเองในการเล่นกีฬาและการออกกำลังกายในแต่ละครั้งค่ะ เจ็ด พลังกล้ามเนื้อสูงขึ้น คือความสามารถในการทำงานของกลุ่มกล้ามเนื้อนะคะ ในการออกแรงได้อย่างสูงสุดนั่นเอง แปด ความสัมพันธ์ในการใช้มือและเท้าที่ดีขึ้นนะคะ อันนี้คือข้อสำคัญเลยในการเล่นกีฬานะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างอวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะ เก้า การประกอบกิจกรรมในแง่ทุ่ม พุ่ง ขว้าง กระโดด มีประสิทธิภาพที่เพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทุ่มน้ำหนัก การพุ่งแหลน การขว้างจักร และการกระโดดไกลค่ะ สิบ การทรงตัวดีขึ้น หมายถึงความสามารถในการควบคุมร่างกายของตนเองให้อยู่ในแนวตั้งตรงค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับประโยชน์ของการมีสมรรถภาพทางกายที่ดีทั้ง สิบ ข้อของเรานะคะ อย่างที่กล่าวไว้ต้นคลิป คุณครูยังมีกิจกรรมดีๆมาให้นักเรียนทำ จะเป็นอะไรนั้น ไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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 ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากทียี่สิบหก
โอ้ยจบฉีก จบฉีก มหรสพจบแล้วจ้า
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมในวันนี้ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะชอบและสามารถปฏิบัติตามได้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ